สวัสดีค่ะ พ้อกันในช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ แล้วเวียกแล้วงานแล้วค่ะ เก็บล้าง แล้วเวียกแล้วงานแล้ว เดี๋ยวสิไปจอบเบิ่งหมาน้อย กินข้าว โอ้ ได้เวลาอาหารเที่ยงนะคะ ป้านางเพิ่งปั่นผ้าห่มนวมให้ปู่เพิ่นนะคะ มื้อนี้มีแดดก็เลยเอามาปั่นให้เพิ่นนะคะ ตากอยู่นี่เป็นผ้าขี้ริ้วเด้อค่ะเนี่ย นี่ผ้าขี้ริ้ว <laughs> ป้านางเอามาปั่น นี่ค่ะ ปั่นผ้าห่มนวมให้ปู่ แล้วก็มื้อนี้มีช่างเพิ่นเข้ามาเฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบขึ้นบล็อกหัวเสาบ่คะ บล็อกหัวเสาบ่คะ ค่ะ เพื่อที่จะเตรียมปูกระเบื้องหลังคาค่ะ เขาเอิ้นปูกระเบื้องบ่คะ หลังคาค่ะ อันเนี้ยเฮ็ดบล็อกหัวเสาค่ะ สองสาวเพิ่นนอน นั่งนอนหย่ำอิหยังเนาะ หย่ำ โอ้ ตัวหนึ่งหลับ ทองทานหลับ ทองแท้หย่ำอิหยังดอก เดี๋ยวเขาก็จะไปซื้อไม้กันวันนี้ ซื้อไม้มาทำคอกให้เสร็จค่ะ ได้ยินเสียงหมาน้อยเห่าแล้วเด้อค่ะ สงสัยจะตื่น ตื่นแล้ว เดี๋ยวจะไปเบิ่งค่ะ โอ้โห เสียงบ่ธรรมดา ดุกดิก แม่นหยัง หิวบ่ลูก หิวบ่ หิวซะบ่ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง โด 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 บิ๊กขี้เกียจแน่ ตื่นขึ้นมาก็บิ๊กขี้เกียจ เอาซั่น เอาซั่นบ่ ดุกดิกแบบ โอ้โห บักโดจาม บักโดจาม เอามา จะกินยัง หยอกกันก่อนสู หยอกก่อน หยอกก่อน <laughs> ให้มันจบคลิปนี้ เออ อีหยัง อีหยัง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดน ไม่ใช่น้อย แกล้งป้านาง บักโดแกล้งป้านาง หมูน้อย หมูน้อย หมู หมูน้อย หมู ไปโดปะ โด ปะ ไปเร็วปะ อาหารเที่ยง มื้อกลางวัน หมูกำลังกินอาหาร เป็นอาหารเม็ดกับนมแพะค่ะ อันนี้หมากำลังกินอาหาร <laughs> บักโดว่าเอิ้นกูเป็นตาซังแฮง <laughs> อันนี้หมู หมูน้อยกำลังกินอาหารเม็ดนมแพะค่ะ อันนี้หมาโดกำลังกินอาหารเม็ดค่ะ พักเที่ยงกัน ป้านางฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องป้านาง แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งแหน่เด้อจ้ะ ปล่อยให้เด็กน้อยกินอาหารก่อนค่ะ ป้านางก็สิกินข้าวคือกัน ข้าวเที่ยง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็ซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อจ้ะ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อน <laughs> บักโด บักโด สัตว์เลียบแล้ว <laughs> ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ